สีแดงครับเก็บขุนขึ้นมา สีขาวเริ่มโจมตีด้วยม้า ฝั่งสีแดงเดินเบี้ยคู่ขนาน สีขาวทิ่มเบี้ยริม ฝั่งสีแดงทิ่มสวนขึ้นมา สีขาวจึงทิ่มเข้าไป สีแดงเปลี่ยนมาปูสามเบี้ย สีขาวเลือกที่จะทิ่มเบี้ยริม ฝั่งสีแดงเดินโคน สีขาวเปิดฉากกิน ฝั่งสีแดงใช้เบี้ยกิน สีขาวทิ่มเบี้ยเข้าไป ฝั่งสีแดงทิ่มสวนเข้ามา สีขาวกิน สีแดงกิน สีขาวใช้ม้า ฝั่งสีแดงเอาโคนไล่ ม้าขาวถอยกลับ สีแดงขยับม้า สีขาวขยับเรือ ฝั่งสีแดงเอาเรือมาจ้องไว้ สีขาวเอาเบี้ยกิน ฝั่งสีแดงใช้โคน สีขาวจึงถามต่อโคน ฝั่งสีแดงเอาเม็ดผูก สีขาวจึงเอาเม็ดไล่ ฝั่งสีแดงเอาโคนจับม้า ม้าไปแลกม้า สีแดงไม่แลก สีขาวจึงกินเรือ สีแดงใช้เรือโต้ตอบ สีขาวใช้เรือจับโคน ฝั่งสีแดงจึงตีรุก สีขาวเลือกที่จะขยับขุน ฝั่งสีแดงครับผมจึงถอยโคน สีขาวขยับเม็ด ฝั่งสีแดงเอาเรือหนี สีขาวถามต่อม้า ฝั่งสีแดงถอยโคนครับ สีขาวขยับขุน สีขาวครับผมกินแลกม้าเข้าไป สีแดงใช้โคนกิน สีขาวใช้โคนกินเม็ด สีแดงกินคืน สีขาวเอาม้ากินกลับ ฝั่งสีแดงใช้โคนไล่ สีขาวจึงตีรุก สีแดงขยับขุน สีแดงครับผมใช้โคนกินเบี้ย ฝั่งสีขาวตีรุกคาดโคน สีแดงจับขุน สีขาวกินโคน สีขาวตีรุกซ้ำ สีแดงขยับหลบ สีขาวใช้โคนไล่ม้า ฝั่งสีแดงจะกินเรือ สีขาวจึงขยับเรือมาอีกฝั่ง สีแดงจึงเดินม้า สีขาวถอยโคนไล่ม้า ม้าแดงตีรุก สีขาวหลบ สีแดงเดินโคน สีขาวเอาเรือจับโคน สีแดงกินม้า สีขาวกินหงาย ฝั่งสีแดงเอาขุนชิด สีขาวน่าจะเดินพลาดครับ เดินเบี้ยหงาย ฝั่งสีแดงกิน สีขาวเลยเอาเบี้ยหงายนะครับ มาไล่ม้า ม้าแดงขยับหลบ สีขาวจึงทิ่มรุก สีแดงถอย สีขาวหงาย สีแดงเดินเบี้ย สีขาวเอาโคนรุก สีแดงถอย สีขาวเอาเม็ดไล่ม้า ม้าหลบมาจับเม็ด สีขาวจึงเอาเม็ดกินเบี้ย ฝั่งสีแดงใช้เรือกิน สีแดงครับผมกินเบี้ยขาว ส่วนสีขาว เอาเบี้ยหงายไล่ม้า ม้าแดงตีลุก สีขาวหลบ สีแดงเดินขุน สีขาวเดินโคน สีแดงครับ ตีลุก สีขาวหลบ สีแดงใช้ขุนตาม สีแดงใช้ม้าตีลุก สีขาวขยับขุน สีแดงตีลุก สีขาวขยับ สีแดงเดินขุน สีขาวตีลุก สีขาว เอ่อ สีแดงครับ หลบหลังโคน สีขาวจึงเดินเบี้ยหงาย สีแดงครับ ตีลุก สีขาวเอาขุนชิดม้า สีแดง ตีลุก สีขาว หลบ สีแดง ลุก สีขาว ถอย ขุนแดง บีบพื้นที่ สีขาวจึงชิดเรือ สีแดง ทิ่มลุก สีขาว หลบเข้ามุม สีแดงใช้เรือดักโคน สีขาวจึงขยับขุน สีแดง เดินม้า สีขาวใช้เบี้ยหงายไล่ ฝั่งสีแดง ตีลุก สีขาว หลบเข้ามุม สีแดง ตีลุก สีขาว หลบ สีแดง เดินม้า สีขาวเดินเบี้ยหงาย ฝั่งสีแดง ตีรุก สีขาว หลบ สีแดง ปิดเกม รุก จน